สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดโป๊ปฟรานซิสวันประสูติสิ้นพระชนม์เลขอายุเหลืออีก 6 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทาง วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวความสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือโป๊ปฟรานซิสสิ้นพระชนมายุแล้ว เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 หลังพระองค์ทรงประสบปัญหาสุขภาพหลายประการ โดยอาการล่าสุดที่ต้องประทับที่โรงพยาบาล ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยอาการปอดบวม สิริพระชนมายุ 88 พรรษา โดยมีเลขเด็ดดังนี้ค่ะ วันประสูติโป๊ปฟรานซิส 17 ธันวาคม 1936 โป๊ปฟรานซิสสิ้นพระชนม์วันที่ 21 เมษายน 2525 สิริพระชนมายุ 88 พรรษา เริ่มดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปา เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2013 ลำดับโป๊ปองค์ที่ 266 จำนวนปีที่ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปา 12 มีนาคม ปีที่บวชเป็นพระคาร์ดินัลคริสตศักราช 2001 จำนวนคาร์ดินัลที่แต่งตั้งเอง 137 คน อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ